ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม by เค ที โอ by Academy ครับวันนี้เรามาดูเทคนิค วันนี้เรามาดูการทำงาน วันนี้เรามาดูการตัดผมชายในสไตล์ เค ที โอ by Academy กันครับ เริ่มต้นนะครับผมมีการวาง point วางลาย วางแนว วางจุด วางกรอบลักษณะของทรงนะครับ เป็นกึ่งรองทรงต่ำครับเทคนิคของการตัดหรือเทคนิคของการไล่นะครับ หรือเทคนิคของการเหลาหรือเป็นเทคนิคของการริว ในลักษณะของการเจาะหรือลักษณะของการกรอบแต่งทรง อันนี้เป็นของนะครับเป็นงานของ เค ที Academy นะครับที่เรามีโอกาสนะครับมาเผยแพร่มาแชร์นะครับเอาเทคนิคของการทำงานในแนวของ fashion นะครับสวยเก๋เท่นะครับตามสมัยในสไตล์ เค ที โอ by Academy ครับพอหลังจากที่เราได้ลายได้แนวได้กรอบลักษณะของทรงในโซนของครึ่งของกึ่งกลางหรือโซนของซีกหน้าเสร็จแล้วนะครับเรามาสร้างของความทุยทุยในที่นี้ความหมายของผมก็คือการสร้างความยาวของโซนของกึ่งหลังนะครับหรือเป็นลักษณะของการทุยนะครับโดยการแบ่งหรือการขึงเชือกลักษณะใบหูสองข้างนะครับโดยการวางเป็นตัว U นะครับเป็นตัว V หรือเป็น arrow เป็นลูกธนูที่วิ่งชนเข้าหากันนะครับ Crown Area Back Heart โครงสร้างสีละลายแนวครับเป็นจุดกำหนด หรือเป็นการวางกรอบหรือการวางฐานหรือการวางทรง เพื่อให้ทรงออกมามีความสมดุลและมีความสวยงามครับครับเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนนะครับอย่าลืมนะครับเทคนิคของการตัดหรือเทคนิคของการซอย หรือเทคนิคของการไล่ทรงของผมชายไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับ เพียงเราเข้าใจหลักนะครับว่าการทำงานในรูปแบบต่างๆเนี่ยเราจะควรจะต้องเน้นจุดไหนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาดูในโซนของซีกด้านซ้ายนะครับ เช่นเดียวกันนะครับนะการตัดผมในโซนของซีกด้านซ้ายเนี่ยตามที่กำหนดไว้ก็คือการแบ่งลักษณะของขอบและลักษณะของด้านหลังหูนะครับหรือเป็นลักษณะของการตัวคอเกลี่ยเพื่อการสร้างในลักษณะขอบของทรงให้มันมีความสมดุลหรือมีความกลมกลืนกัน สุดท้ายนะครับเรามาลบเหลี่ยมลบมุมหรือลบลักษณะขอบของโซนของซี่กลางนะครับเพื่อให้ทรงออกมาให้มีความกลมกลืนหรือให้มีความสลวยและก็มีความสวยงามครับสุดท้ายนะครับเรามาเก็บหรือมาเชื่อมนะครับในลักษณะของโซนของซีกนะครับด้านหลังหูนะครับและ ด้านกึ่งของท้ายทอยนะครับการตัดลักษณะนี้หรือการเก็บหรือการนำพาลักษณะนี้เราต้องการนะครับให้ทรงและรูปแบบออกมาได้ทุยหรือให้มีความกลมกลืนออกมาได้สวยงามนะครับหลังจากที่เราได้กรอบลักษณะลายแนวของลักษณะโซนของคอเกียร์หรือหลังหูเสร็จแล้วเราก็ขยับมือให้อยู่ในโซนของซีกด้านหน้านะครับคำว่าซีกด้านหน้าในที่นี้ความหมายของผมก็คือด้านจอนะครับโดยการนะครับที่บอกว่าเรามองแล้วเล็งดูนะครับว่าส่วนหนาบางขนาดไหนเสร็จแล้วนะครับผมมีการกลับ clipper หรือกับปัตเตอร์เลียนนะครับเหลาและรับลักษณะขอบของทรง เพื่อให้ทรงนะครับมีความสมดุลหรือมีความกลมกลืนออกมาสวยงามว้าวอุแม่เจ้านะครับนะเป็นอะไรที่มันง่ายขนาดนี้นะครับเพียงไม่กี่นาทีนะครับทรงและรูปแบบออกมาได้สวย อันนี้ต้องกล้าคุยตัวเองได้นะครับการตัดผมที่สวยเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราเน้นตาม body เราเน้นตามลาย เราเน้นตามกรอบ แล้วเน้นตามลักษณะของทรงนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บขอบเก็บลายเก็บแนว หรือมาเก็บลักษณะตัวด้านหลัง หรือตัวขอบเกียร์ หรือมาตัดมุมหรือมาตัดเหลี่ยมนะครับ ทุกสัดส่วนนะครับอนุมูลในลักษณะของการตัด เราต้องการให้มันมีความ smooth หรือมีความกลมกลืนหรือมีความสวยงามครับ สุดท้ายนะครับเรามาเน้นลักษณะของการตัดหรือการไล่ลักษณะกรอบของทรงในโซนของซีกบนนะครับ โดยการยกองศาโดยการตั้งฉาก โดยการเก็บนะครับขอบมุมลายและขอบของลักษณะของทรง อย่าลืมนะครับโครงสร้างนะครับสีละลายแนวเขาเป็นส่วนโค้งนะครับ การตัดนะครับเราควรจะต้องเน้นลักษณะขอบของทรง เป็นลักษณะของส่วนโค้ง เพื่อให้ทรงและรูปแบบออกมาได้มีความสวยงามครับ เป็นการทำงานนะครับ เป็นการที่เราเอาแนวของ เค โท Academy นะครับมีโอกาสที่เรามาแชร์ มีโอกาสที่เรามีการแบ่งปัน และมีโอกาสที่เรามาเผยแพร่ครับ ครับสุดท้ายโดยการจบงานโดยการเขาเรียกว่า dry นะครับ เป็นการ blow การไดหรือการเป่าเซตของทรง เพื่อให้ทรงของการที่เราตัดทรงเนี่ยออกมาดูได้มีความสวยตามที่เราจินตนาการไหมอันนี้เป็นเป็นหลักนะครับ เป็นการทำงาน เป็นเอาแนวของการตัดผมชายเพื่อให้น้องให้เพื่อนให้ช่างหลาย ๆ คนได้มีโอกาสศึกษาและพัฒนาครับ ครับอย่าลืมนะครับวันนี้นะครับผมออสสมจิตดิสปักดีหรือ เค ที โอ Academy ครับ ศูนย์ แปด หก ครับ เจ็ด เก้า หก สี่ แปด ห้า แปด ครับ อย่าลืมนะครับ หลายคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือน และอย่าลืมนะครับ เรามีทางช่อง TikTok เพียง add เข้าไปนะครับออสสมจิต TikTok Facebook Live Everyday ที่กับ <coughs> มีการเผยแพร่มีการแชร์ ส่วนทาง YouTube นะครับอาจารย์ใหญ่สอนตัดผม และกำเนิดซาลอนหรืออาจารย์ตัดผม